อยู่กันในเกม Crisis Action กับผม Dark Fox นะใหม่ก็สำหรับในคลิปนี้ก็อยู่กันในโหมดโซโล่นะฮะมา เอาปืนเออบูทอแล้วกันนะตาแรกฮะมา เอออยู่ไหนกันเนี่ย ตอนนี้ก็คือต้องรอให้คนเข้ามานะหวัดดีนาย เอาเฮ้ยอื้อหือ ไม่ตายว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าหนีสินายเฮ้ยถือดาบแล้วคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะคนนี้อะไรอ่ะฮะ อย่านะนายอย่านะนาย เออโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะเสียงทางนี้หรือเปล่า ด้านหน้าเลยฮะ เฮ้ยแฟลชไนท์ว่ะ เอ็ม สามสิบเจ็ด นะฮะ ได้อยู่อ่ะมาเอาปืนลูกซองไอ้ปืนนี่แล้วกัน snipe แล้วกัน <laughs> พูดผิดพูดผิดนะฮะโอเค เอ่ออยู่ไหนเอ่ยแฟลชไนท์อ่ะคนนั้นน่ะ เอาเฮ้ยสวัสดียิงไม่โดนด้วยชิบหายแล้ว อือหือปืน Chaos โอเคลูกซองแล้วกันมา ไม่ไหวแล้วฮะ มันต้องเจอปืนนี้ปืนฟูรี่ อะไรเล่าเอาเฮ้ยแม่งใครรัดไอ้นี่รัดเหรอรัดเหรอนาย reload ก่อนฮะฮึบมาพร้อมแล้ว เข้ามาเลยนายอ่ะ เหมือนหลังจะเข้าโอ้โหระเบิดมาเลยฮะโอ้โหแม่งปามาแต่ไกลเลยอ่ะเหมือนรู้อ่ะอยู่ไหนปะ เออมันหนีไปแล้วฮะมันหายไปแล้ว ตรงนี้ไม่มาว่ะมีคนเข้ามาหนึ่งคนฮะ น่าจะคนเทพโอเคตายไปเลยนายนี่ไงปาระเบิดเหรอ เฮ้ยเอ้ย sniper โอ้โห หลังก็เข้าอ่ะ นี่ไงเทพทูนะฮะ เออโอเค จ้าเอ๋เฮ้ยยิงไม่โดน ปืนซอมันแรงอ่ะแรงเกินนะมันไม่ไหวหรอก มามามาปืนฟูรี่แล้วกันยิง damage เบาฮะถ้าเกิดไกลๆ มันต้องแบบจ่อๆอ่ะลงก่อนฮะ snipe แน่ๆคนนี้ โอเคมาซูมเลยฮะเอามันตายแล้วนี่หว่าเฮ้ยปืนซอปืนซอคนนี้ โอ้โหไม่ได้ฮะปืนมันแรงเกินอ่ะปืนซอย เอ็ม สามสิบเก้า อ่ะ มันแรงแบบมากๆเลยฮะ มันต้องแบบจ่อๆเฮ้ยลูกซองเหมือนกันคนนี้ โอเคฮะตายไปเลยเฮ้ยหลังหลังเพิ่งเกิด เพิ่งเกิดโอ้โหไม่ตายฮะ เฮ้ยไปไหนไปไหนแล้วนายเฮ้ มาก็มาดีก็มาดีก็มาดีนะฮะ <laughs> ยิงยิงไปยิงไปโอ้โหมันยิงช้ามากลูกซองโอ้โหมันเต็มเลยตรงนี้ sniper ฮะอยู่ไหนปะ อืมเอามาเกิดฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ย อืมอืม ไอ้เหี้ยหลังเข้าอ่ะ สัตว์เอ้ยแป๊บนึงนะไม่ใช่ดีกว่าฆ่าตัวตายเอาไม่ทันเอาให้โดน <laughs> โดนระเบิดตายเลยฮะโอ้โหแม่ง โคตรแบบไฮไลท์เลยช็อตเมื่อกี้นี้ฮะเฮ้ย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 กูหลอยแม่งเลยเรียบร้อย ตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะมีเปล่ามีเปล่าเฮ้ยหลังหลังเพิ่งเกิดเนี้ยเฮ้ย โอเคยิงยิง ยิงโอ้โหไหนวะ ตายเธอแม่งเยอะเกินนะตรงเนี้ย อือหือ มันโคตรแรงนะฮะปืน rolling มาสีก็มาสีก็มาสี เออนี่ยิงยิง sniper ไม่โดนหรอกโอ้โหไอ้นี่ก็มาสมทบนะฮะ อืมโดดตายแม่งเลย โอเคมา ชึบตรงนี้มันต้องมีคนยิงไปเลยฮะ ตามตามขอเออสองตัวรวดเอาสิเอาสิ หลังอีกแล้วฮะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยคนนี้คนนี้ อืมนี่ไงนี่ไง แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีคนฮะวิ่งไปหนึ่งคน นี่ไงนี่ไงไอคนนี้เฮ้ยอือ แป๊บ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 นึงแป๊บนึงมันไม่เห็นมันไม่เห็นเฮ้ย reload หูยแม่งโดนลัด ไอ้นี่ไอ้นี่นี่ไอ้ปืนนี่นี่หว่าไอ้ปืนเอ่อที่คีบตุ๊กตานะฮะ เฮ้ยมีมีคนมีคนตรงนี้มีคนเฮ้ยเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดนี่หลอยหลังแม่งเลย sniper หลบก่อนหลบหลบอือหือมันก็ยังโดนนะ sniper เนี่ย เพราะมันยิงแบบติดต่อกันเลยวะ อันนี้ทำอะไรวะ เฮ้ยเอาเฮ้ยมันเกิดตรงนี้อือหือใช้ diamond เกิดแน่นอนเลยคนนี้เหมือนผมเนี่ยนะฮะ แบบรวดเร็วฉับไวจ้าเอ๋สวัสดีตัวเองนะฮะ สวัสดีท่านผู้เจริญตรงนี้ กูยิงมึงไม่โดนเลยวะ fuck เอ้ย fuck แตง โอเคฮะนี่ไงเอ้ยหลังเข้า เฮ้ยปูท่อนี่ว่ะปูท่อมาฮะ เอ็ม สามสิบเก้า ด้วย อ่าอยู่ไหนปะเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ขอขอขอนี่ลั่นหัวไปดิคนนี้ขอด้วย เอาเฮ้ยเอาจบเกมนี่ป่ะ มาฮะต่ออีกแล้วกันจัดไปยาวๆฮะคลิปนี้เกินสิบนาที นะฮะมาปืนเอ่อ sniper แล้วกัน Flash Knife นะฮะตอนนี้ก็ รอให้คนเข้ามากันอีกนะฮะ เออทางนี้ปะ เฮ้ยไม่ใช่ว่ะทางนี้ว่ะเสียง นี่ไงเราฟังเสียงหูฟังเราดีนะเพื่อนเออหูฟังราคาหกร้อยกว่าบาทเนี่ยโคตรดีนะฮะ เฮ้ยหลังหลังเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเพิ่งเกิดจริงไม่โดนด้วย โอ้โหแม่งจะตายฮะ ไม่ไหวว่ะขอรีรีก่อน reset ไม่ทันนะมันยิงด้วยปืนพก เฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วอ้าวเฮ้ย นี่ยืนนิ่งแบบนี้ก็ มันมาตั้งมามาทันด้วย โอ้โหนายแบบโคตรไวเลยอะคนนี้ไอ้ปืนชาโดนะฮะ มาละมาแล้วนายเฮ้ยหลังเข้า โอ้โหมันยิงไม่ทันนะเคออสมันแรงจังวะ โอ้โหเคออสมันเก็บรัวๆนะฮะเก็บรัวๆหรอฮะเก็บรัวๆหรอ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่อยู่ไหนกันหลังแฟตไหนคนนี้ละคนเดิมไหมเนี่ยฮะไอภาษาจีนนะฮะ ไอเจ๊กเนี่ยไอเจ๊กเลี้ยวนะฮะ มาสิมาสิไอเจ๊กเลี้ยวอ่ะยิงแบบให้แบบ ให้ขาดไปเลยฮะ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงยิงตัวฟรีก่อนแล้วกันมันก็ไม่เชิงหรอก ยิงไปฮะ เฮ้ยมันโดดได้โดดดีเลยคนนี้ <laughs> นายเป็นอะไรเนี่ยฮะคนนี้ <laughs> เดินไปเดินมานะฮะจะเดินลงไปก็ไม่ลงไปนะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่มีปะไม่มีนะ เฮ้ยเหมือนจะมีนั่นไงมีจริงด้วยฮะจ๊ะเอ๋เอ้ยตายไปเลย แต่ตอนนี้ไอ้แฟตไนท์คนนี้ขอแล้วกันตัวฟรีชอบเลยฮะงานชอบเลยตัวฟรีเนี่ย เอาเฮ้ยมันตายแล้ว ไม่โดนว่ะ เอาเฮ้ยมันชักปืนพกทำไมอ่ะโอ้ยชักปืนพกเหรอ มา โมโหแล้วฮะ เฮ้ยนายชักปืนพกเฉยเลยอ่ะคนนี้โอ้โหไม่ใจฮะไม่ใจเลยบอกตามตรงคือไม่ใจเลยฮะ มามามึงมาสิไอ้สัตว์มามาชักปืนพกก่อนจะมาเล่นปืนบูทอแบบพี่ไอ้น้อง มามามึงเข้ามาสัตว์นี่เข้ามาตายไปดีหลังเข้าหรือเปล่าเพิ่งเกิดฮะ เราให้อภัยเออถ้าเกิดเพิ่งเกิดแบบนี้เราสู้ไม่ได้ไหวหรอกนะฮะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวมึงเจอกูแน่สัตว์ไอ้ปืนแฟตไนท์อ่ะ ตายไปมึงไม่ใช่นะฮะเกะกะนี่ไอ้นี่ไงหลบก่อนปุ๊บ มา โอ้มันเล่นยากมากแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ย่อแม่งเลยนะฮะเออชักปืนพกก่อนะฮะไม่ใจอ่ะเออคนจริงก็อย่าชักดิปืนพกอ่ะ มาฮะต่ออีกแล้วกันมันมาเอาไว้คนนั้นน่ะกูอยากจะยิงแม่งให้ระเบิดไปเลยฮะ เปลี่ยนตัวละครแป๊บนึงโอเคไปฮะปืนเดทแล้วกันนะเดทไนท์ เอ่อผมนี่แบบภาคกวนตีนมาก <laughs> ก็คือแบบเรียกแบบเรียกเรียกตีนเลยเนี่ยนะครับการพูดแบบนี้ฮะเป็นการเรียกตีนอย่างหนึ่งเลยเนี่ยแต่ก็มีคนดูเยอะไงเออคนชอบดูฮะ เวลาที่ผมแบบพูดกวนตีนแบบนี้เออคนชอบนะ เวลาที่ผมพูดแบบธรรมดาเออมันไม่มีใครดูแล้วฮะต้องพูดแบบนี้ first blood ไปสิ โอเคมา นั้นผมก็จะพูดแบบนี้แล้วกันนะต่อไปนะฮะ <laughs> ตรงนี้มีบ้างไม่มีเฮ้ยมันจะมีคนเข้ามาหนึ่งคนด้านหน้าฮะ เออตายไปเลยฮะ ผมเล่นปืนเดทไม่ถนัดอะบอกตามตรงฮะมัน <laughs> มันยิงมันนิ่งมากอะปืนเดทอะ โอเคไหมผมใกล้ตายแล้วว่ะ หลังเข้าปะ ไม่มีแบบโอ้โหด้านหน้าเพิ่งเกิดแล้วฮะปืนบูท่อ เรามาเกิดตรงนี้ด้วยเอ้าสวยฮะงานนี้สวยเลยหลอยหลังแม่ง มา ในน้ำนี่มีปะมีคนปะ เหมือนจะมีคนตรงนี้ข้างๆนะผมฟังเสียงตรงนี้ฮะมีมีมีมันมีแน่ๆมันมีแน่นอนแล้วเพื่อเล่นพันกันอะไรฟะเนี่ย โอเคฮะไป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  ตามหลังมันไป หวัดดีนาย จะมาแอบเราเห็นเอาล่วงชิบหายแล้ว โอ้โห มามึงมา มึงมาเลยบูท่อจะมาวัดกับพี่ไอ้น้องบูท่อพี่นี่ King of บูท่อ Dragon เอ็ม สามเก้านะเว้ย มีคนเทพเข้ามาว่ะกูต้องรีบคิวให้ได้นะฮะ โอ้ยไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่ไงคนเทพฮะได้เลยเพื่อนมา แต่แต่ผมนำมาตอนเนี้ยผมนำมาเก็บเก็บไก่ก่อนเออโอเคมาไปไปต่อเลยในน้ำมีคนยิงกัน ไอ้คนเทพทูนี่ว่ะนี่แกตายไปดิ เรียบร้อยฮะ loading ก่อนฮะมาไปเฮ้ยบัดดี้นายบัดดี้นายไปไหนไปไหนโอเคตายเรียบร้อย ไปต่อฮะไอ้นี่ sniper หรือเปล่านะฮะ เฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บตรงนู้นเหมือนเหมือนจะมีคนลงมาตรงนี้ฮะ ไอ้เทพทูไงไอ้คนเทพฮะ ไม่ทันยิงไม่ทันว่ะ loading ก่อน ไปฮะไปฮะไปฮะตามไปตุ๋ยมาเลยตุ๋ยหลังมัน มันตุ๋ยเนี่ยตุ๋ย อืมตายไปดิหลังเข้าไปเนี่ย reset ก่อน reset แป๊บนึง อ่าโคตรเกรียน <laughs> ผมนี่เป็นคนเกรียนอยู่แล้วฮะในเกมนี้กูจะเกรียนให้ยับเลยเกมนี้ <laughs> นะฮะตาย ตายกูนี่แหละ โอเคไป เฮ้ยตรงนี้มันเยอะ เยอะเกินไปแล้วข้างในหลังกูก็เข้า เฮ้ยไอ้บูท่อนี่มันได้ทั้งสองคิวแล้วฮะมันยอมไม่ได้แล้วงานเนี้ยจะให้มันแซงไม่ได้ฮะ ใครไม่ยิงวะเนี่ยฮะเฮ้ยใครยิงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะโปรปะเนี่ยฮะโปรหรือเปล่าฮะใครไม่เฮ้ยเนี่ยเนี่ยมันยิงอีกแล้วใครไม่ยิงกูวะ fuck you เว้ย โอเคก็มาต่อกันในโหมดของการ์ตูนฮีโร่แล้วกันนะ มายิงก่อนแล้วกันเปิดก่อนได้เปรียบนะ แล้วก็ไอ้นั่นก็ปีจังเลยฮะโอ้โหมันใครมันยิงเจ็บจังเลยเนี่ย โอ้ระเบิด <laughs> ลูกปาระเบิดไอ้ตรงนี้แน่นอนเลยฮะปาระเบิดไปเลยมีฮะมีคนนี่ไงมันมีหืมปืนเดดดีมอนว่ะ เอาว่ะมาสิไฟกันหน่อยปะล่ะ อย่าคิดว่าพี่ยิงไม่แม่นนะน้อง โอเคเฮ้ยโอ้โหมาเต็มเลย ชิบหายละเออสวยเพื่อนสวยนั่นแหละอีกตัวนึงอ่ะตายยังอ่ะโอเคมีคนมาเว้ยคนเดิมเฮ้ยเอ้ามันไม่ยิงไปวะ เออแบบนี้สิหาแม่งปืนยิงไม่ออกนะฮะแม่งขัดลำกล้องปะเมื่อกี้นี้ ไม่ตายเถอะแม่งปาระเบิดอีกละระเบิดแบบเยอะแยะมากมายเลยตรงนี้ฮะระเบิดไปกินเลยนายอ่ะ เอาโดดหนีโดดหนีก็มาโดนเพื่อนยิงเอาเพื่อนไม่ยิงมันวะ โอ้ยโอเคไปฮะไปฮะ เอ้ยอย่าให้มันนำ อย่าให้มันเป็นฮีโร่เว้ย ไอ้นี่ก็มาที่เดิมเลยนะคนเนี้ยที่เดิมเลย ยิงไม่โดน มันมีคนตรงเนี้ย นี่นี่เออเพื่อนโอ้เพื่อนแม่งโหดมากฮะระเบิดไปกินเลย ป้ามไม่โดนว่ะ โอ้เพื่อนระเบิดไปถึงฐานเลยปะเนี่ยโอ้โหแก๊สลิงแม่งแก๊สลิงแม่งแรงเกินว่ะ โอ้ยไม่โดน แม่ง เออนี่สิโดนแล้วโดนแล้ว ยิงไม่โดน โอเคมันไปทางนี้ฮะ เฮ้ยบนบนด้านบนมีคนไอคนนี้ตายเรียบร้อย มีอีกไหมด้านบนอ่ะ ยิงไปเลยฮะ มาป้ามาป้าด้านบนมาป้าไม่มานะโอ้โหเพื่อนเราเป็นแบบเป็นนักดาบแล้วเป็นฮีโร่แล้วฮะตอนนี้ โอเคเพื่อนเราก็ใช้ปืนกลฮะไอคนนี้ อีกสองคนเองเพื่อนจัดการมาเลยเราแบบคอยคุ้มกันตรงนี้ให้แล้วกันเราเป็นมือแบบ sniper นะฮะเออ ฟันมันฟันมัน อีกคนนึงอ่ะนายเอาเรียบร้อยฮะตาย โอเค ถือว่าเท่าเทียมกันหน่อยแล้วกันนะฮะ สองต่อหนึ่งแล้วตอนนี้ทีมเรานำอ่ะเอาสินี่ไงเปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบนะฮะ มามึงมาตรงเนี้ยมันต้องมีคนมานะฮะตรงนี้ผมแบบลางสังหรณ์มัน <laughs> มันบอกนะฮะประมาณนี้ มันต้องมาบนเนี้ยมันต้องมา ยิงแม่งเลยโอเคห้าคิวฮะ โผล่มาสินายอ่ะ บนเพื่อนเราขึ้นไปแล้วฮะ เออสวยเพื่อน มาเลย มาอีกมามึงมากันให้หมดตรงเนี้ย ด้านบนอุ้ยอ้าวเรียบร้อยตายฮะ โอ้ทีมเรามีแบบ คนซุ่มยิงอยู่เยอะนะทีมเราอ่ะ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ลูกซองลูกซองไฟ โอเคเพื่อนเพื่อนยิงมาเลยเออนั่นแหละเพื่อนยิงมันยิงมันนั่นแหละ มันแรง ยิงด้านบนด้านบน เหมือนมีคนนะด้านบนน่ะ มามึงโผล่มาเลยตรงนี้ไม่โผล่ว่ะมันไม่โผล่มาเลยฮะ อ๋อมาโดนอ๋อมันออกไปนี่ว่ะเอ้าออกมาทำไมอ่ะ อือหือออกเฉยเลยอะทีมฝั่งนั้นน่ะอะไรอ่ะงอแงนี่เหนือเทพไปดิ อะโถทีแบบตาแรกก็คือมันยิงผมแบบกดแบบยับยับเลยครับผมก็ <laughs> ลืมกดอัดคลิป มา reloading แต่แป๊บนึงนะฟังเสียงแป๊บนึงตรงนี้ยิงไม่โดนเพื่อนลำบังอ่ะบังกระสุนนะฮะ เฮ้ยด้านบนเหมือนจะมีคนมาปะ โหไม่ด้านข้างเลยด้านข้างเพื่อนข้างไอ้ลูกซองไฟเข้ามาละ เออปั๊บปั๊บปั๊บผมขึ้นไปด้านบนดีกว่า ไปลอยไปลอยไปลอยนะฮะโอเคเพื่อนเราเป็นฮีโร่กันตอนนี้เราต้องแบบ safe safe play safe หน่อยอ้าวเรียบร้อย <laughs> โอ้เพื่อนมันโคตรโหดแต่คนเนี้ย มา win ที่สี่ฮะ win นี้ถ้าเกิดเราได้แต้มก็ชนะแล้วฮะ win นี้ โอเคมาเปิดก่อนอีกแล้วเป็นไงล่ะเปิดก่อนทุกรอบเลยผมเนี่ย ต้องเปิดแต้มให้ให้ทีมไงนะฮะลิ้นชอบพันกันเป็นเลยแหละเฮ้ยนี่บุกมาเลยอะเพื่อนยิงมัน โอ้เพื่อนเราก็ไม่ยิงแบบยิงมันไม่ได้เลยครับเพื่อนเราโอเคเอาตายแล้วคนนี้ ไอตัวตึงเราตายเอ้า sniper โอ้โหสองตัวเลยเพื่อนมาย้อนมายืนตรงนี้นะฮะมาย้อนนั่นแหละมายืนแบบติดต่อกันนี่ไงล่ะเออตาย แล้วก็เออบนนี้โอ้โหแม่งระเบิด แม่งปามาแบบรัวๆเลยฮะเอ้ย เห็นคนไว้ตรงนี้ เฮ้ยคนบุกมาแล้วเพื่อนเนี่ยไอคนนี้ไม่ตายฮะยิงไม่ตายมันอึดมากอะเลือดมันเยอะฮะ สิบกาแล้วเพื่อนหลังกูเข้า แม่งแม่งแป๊บแป๊บแป๊บมันไม่ได้แล้วครับโมโหแล้วมาโมโหแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยเพื่อนแล้วดีกว่า มาอยู่ไหนกันพวกนายนี่ไงยิงมาเลยเฮ้ยมีคนตรงนั้นโดนเพื่อนลาด ระเบิดไปเช็คฮะเฮ้ย ยิงก่อนโดนลาดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยเพื่อนขอบ้างสิเราอุตส่าห์ยิงได้นะฮะอุตส่าห์ลดเลือดเนี่ยปืนเราแรงนะ เยอะมากฮะที่ฐานมันเต็มเลย ระเบิดไปกินเลย เฮ้ย ไม่ตายเลยนะยิงไม่ตายแล้ว อะไรกันเนี่ยขอ skill หนึ่งดิ skill เออ skill หนึ่ง มันต้องเล็งตรงหัวมันถึงจะแบบตายนะฮะมันถึงจะแบบ damage เข้าแรงนะฮะ ยิงตัวคือ damage เข้าน้อยมากโหมดเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวกันนะเพื่อนโอ้โหมันปาระเบิดแต่ก็ไม่เข้าอ่ะระเบิดอ่ะจิ๊บจ้อยนะฮะเฮ้ยไอคนนี้ใกล้ตายแล้ว เออแก้แค้นไปนะฮะอีกคนตรงนี้ยิงยิงยิงเออนั่นแหละสวยเพื่อน เฮ้ยมันเป็นฮีโร่ว่ะ ถอยแป๊บนึงกูถอยแล้ว <laughs> กูถอยแล้วถอยมาเพื่อนเร็วเดี๋ยวผมยิงให้ยิงแบบช่วยให้ลดเลือดมัน มาไปมึงมาดิกูจุกกูจุก master อะสิกูจุก วิ่งจุกอะเออไม่โดนหรอกตายไปแตกไปเออหลังเข้านะฮะ อะไรอะไรนะอะไรอะไรไปดิไปไปหมดอะแตกหมดอะนะฮะเออออกไปเลยอะออกไปเลยออกไปจากเกมนี้เลยไป โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแป๊บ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 อีกคนนึงอีกสองคนอะ ใครมันยิงอะไรเฮ้ยด้านบนยิงใครอ่ะกูมีปืนนี่เรียบร้อยแตกหมดนะฮะบ๊ายบายนั่งย่อแม่งเลยโอเคฮะเรียบร้อย <laughs> สะใจป่ะนะฮะเพราะว่าไอ้ตาแรกคือมันยิงแบบทีมเราแบบยับเลยฮะแต่ว่าตอนนี้คือผมเอาจริงไง เออแม่งผมพากกวนตีนมากเลยนะฮะ ก็มันเป็นการแสดงนะการพากผมดีฮะก็ผมแบบก็กากนะฝีมือผมมากากมากครับผมบอกตามตรง ผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยว่ะถือว่าดีฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะในคลิปนี้ โอเคถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันก็บ๊ายบาย